ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า gate หรือหน้าทางขึ้นเครื่อง D25 แล้วนะคะนี่ค่ะ จะบินจากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีไปที่สนามบินปารีสประเทศฝรั่งเศส ตอนนี้ก็เรียกผู้โดยสารเตรียมจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ไปค่ะ เราเตรียมขึ้นเครื่องกันไปกันค่ะ นี่นะคะคือเครื่องบินลำที่พวกเราจะขึ้น
That's
ตอนนี้เครื่องบินก็เคลื่อนตัวมาช้าๆนะคะเขาก็จะหาที่จอด ดูค่ะว่าเขาจะจอดตรงไหน เป็นด้านหน้าเรานี่แหละค่ะ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งประมาณนี้นะคะ พวกเราจะเข้าไปในตัวอาคารผู้โดยสารยังไงรอดูต่อไปนะคะลงมาจากเครื่องบินแล้วค่ะ เข้าไปภายในตัวอาคารนะคะ ไปข้างล่างนะคะ ค่ะ เดินเข้ามาแล้วมาดูที่บอร์ดที่ตารางเวลานี้นะคะ พวกเราจะบินเวลา 15:45 นาที ดูค่ะ ไปไหนเนี่ย You see already?
Germany, no, this is
Bangkok, yeah, the Thai 2E, Terminal 2E and L49 on time นะคะ ไปค่ะ บินต่อไปกรุงเทพนะคะ 16:05 ค่ะ แล้วก็มารอตรงเนี้ย รออะไรคะทีนี้ ดูค่ะว่าจะไปยังไง คงนั่งรถไฟไปค่ะ shuttle train นะคะ บัสต่อนะคะ ไปที่อาคารผู้โดยสารที่พวกเราจะไปเปลี่ยนเครื่องค่ะ ไปต่อค่ะ เราจะไปที่ Terminal 2E นะคะ เดินมาถึงตรงนี้นะคะ มีทางให้เลือกค่ะ ไปด้านไหน ด้านหลังเราก็ 2E ด้านนี้ก็ 2E แต่ดูที่ gate เป็นหลักค่ะ เราจะไปที่ gate L นะคะ เดินด้านนี้ที่บอร์ดนะคะ การเปลี่ยนเครื่อง ดูว่าเราจะไปอาคารที่เท่าไหร่ หรือประตูขึ้นเครื่องหรือ gate ที่เท่าไหร่ ดูตามนี้ แล้วก็เดินตามป้ายต่างๆที่เราเห็นเลยค่ะ ส่วนของพวกเรา Terminal 2E นะคะ gate L49 ค่ะ พวกเราก็เดินตามป้ายไปอาคารผู้โดยสารที่2ทางขึ้นเครื่อง L นะคะ L49 ไปค่ะมาถึงตรงนี้เป็น passport control แล้วนะคะต้องสแตมป์ออกเมืองออกจากยุโรปแล้วค่ะเราผ่านสแตมป์ออกเมืองมาแล้วนะคะตอนนี้ออกจากยุโรปแล้วค่ะสแตมป์ออกแล้วนะคะ เดินทางต่อไปค่ะไปยัง gate ตัว L นะคะ 2E L หมายถึง terminal ที่2หรืออาคารผู้โดยสารที่2ทางขึ้นเครื่อง L นะคะหลังจากสแตมป์ออกเมืองมาแล้วนะคะก็เดินตามทางเลื่อนมาเรื่อยๆค่ะ ชมวิวทิวทัศน์และบรรยากาศ ตรงลานจอดเครื่องบินด้านนอกไปเรื่อยๆ เดินไปนู้นยาวไปค่ะเดินมายาวไกลนะคะแต่ก็ต้องเดินต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะยังไม่ถึงนะคะ terminal 2E gate L เดินไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ดูว่าจะไปยังไง นี่นะคะเดินมาตรงนี้เป็นเอ็กซเรย์สัมภาระค่ะ ระหว่างทางไปขึ้นเครื่องนะคะก็ผ่าน duty free ค่ะ นี่นะคะ ก็เหมือนที่ว่านะคะเหมือน duty free ทั่วๆไป สนามบินต่างๆก็คล้ายๆกันนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาภายในห้องโถงที่เป็นทางขึ้นเครื่องนะคะ L40 ต่างๆแต่ของเรานู่นค่ะอยู่ L49 นะคะเดินไปเรื่อยๆกันค่ะ ที่บริเวณลานจอดเครื่องบินที่สนามบิน Paris Charles De Gaulle ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตอนนี้ทางพนักงานของสายการบินประกาศให้ผู้โดยสารรอขึ้นเครื่องแล้วนะคะ พวกเราก็มายืนรอค่ะอยู่ตรงนี้พวกเราเดินมาขึ้นเครื่องแล้วนะคะนี่ค่ะ ด้านนี้เครื่องจอดรออยู่ตรงนี้นะคะ
I've arrived since one.
โบอิง 787-9 นะคะ เราขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะได้ที่นั่งเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะวันนี้ไม่ได้นั่ง Business Class นะคะแต่เรานั่ง Economy Premium นี่ค่ะ เบาะที่นั่งก็โอเค ก็มีน้ำดื่มวางตรงนี้ที่นั่งก็กว้างพอสมควรนะคะ นี่เป็นที่นั่งกว้าง ก็จะประมาณนี้ มีทีวีจอใหญ่อยู่ ด้านหน้าเรา
Madame, Messieurs, bienvenue à bord d'Air France sur ce Boeing 787 à destination de Bangkok.
นะคะ
Nous vous prions de ranger votre valise cabine dans le coffre. Seuls les accessoires et les bagages de
นี้เราจะบินจากสนามบิน Paris Charles De Gaulle ประเทศฝรั่งเศส ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยนะคะ ด้วยเครื่องบินลำนี้ค่ะ เครื่อง Boeing 787-9 Dreamliner นะคะ เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 11 ชั่วโมงกับ 20 นาทีนะคะ ระยะทาง 10,154 กิโลเมตร คือระยะทางจากปารีสถึงกรุงเทพนี่นะคะ 10,154 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาในการบินตรงเลยนะคะ คือ 11 ชั่วโมงกับ 20 นาทีค่ะ ในเครื่องบินนะคะ เรานั่ง
Dégagé actuellement qui risque de pluie à notre arrivée.
Premium Economy Class หรือชั้น Premium Economy
Actuellement, la température de 31 degrés.
เนี่ยพอ เข้ามา
Je vous remercie de votre attention et je vous souhaite un excellent vol.
ตรงเบาะที่นั่ง ก็จะมีน้ำขวด หนึ่งตั้ง
Good afternoon, ladies and gentlemen.
วางไว้ตรงนี้
I'm your captain.
และต่อ มาเขาก็แจกเลยค่ะ
Very pleased to welcome you aboard this flight to Bangkok.
กระเป๋าเล็กๆที่ใส่อุปกรณ์เครื่อง
Today we have a slot means that the air traffic controller
ใช้ แปรงสีฟันยาสีฟันอะไรประมาณนี้นะคะ จะอยู่ตรงนี้
enables us to depart.
ดูทางเชื่อมหรือสะพานที่เดินมาขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะคะ ตอนนี้เคลื่อนออกจากประตูเครื่องบินแล้วค่ะ เครื่องบินก็พร้อมที่จะเคลื่อนตัวออกจากลานจอดแล้วนะคะ บินเริ่มเคลื่อนออกจากที่จอดแล้วนะคะ เคลื่อนไปช้าๆค่ะ เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างกันก็ไปก่อนละ
Yeah. The next one.
ตอนนี้เครื่องบินทะยานขึ้นฟ้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ คงต้องพูดคำว่า bye bye ปารีส bye bye ยุโรปค่ะ เจอกันใหม่ในเดือนกันยายนนะคะ bye bye แล้วนะคะ ค่ะ เครื่องทะยานขึ้นฟ้าแล้ว เวลาเสิร์ฟอาหารนะคะ เนี่ยอันนี้มาเป็นไก่ นะคะแต่อันนี้ไม่ทราบว่าอะไร มีของหวานมีขนมปังมี ชีส ส่วนเครื่องดื่มนี่ค่ะก็เลือกเอาอยากดื่มอะไรนะคะ